สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่อง Krasib นะครับผม และก็วันนี้มาอยู่กับผม A Krasib นะครับผม จากที่ผมได้ reaction เพลงจากประเทศลาวนะครับผมของอะไร STS73 ไปนะครับผมก็เพื่อนๆหลายคนจากประเทศลาวก็ชื่นชอบกันมากเลยนะครับผมก็เลยขอเพลงนี้กันเข้ามานะครับผมเป็นคำสอนของแม่นะครับผมเพลงนี้มีเนื้อหาที่ โคตรที่จะลึกซึ้งเลยนะครับผมบางคนฟังถึงต้องกับร้องไห้นะแบบ ไอเด็กคนนี้มันเก่งจริงๆนะครับผมเดี๋ยวถ้าอย่างไงผมเชื่อว่าหลายคนก็คงจะได้รับฟังกันมาแล้วนะแต่มาฟังกันอีกรอบนึงมา reaction ไปพร้อมกับผมได้อีกสักรอบนึงก็ได้นะครับผมเดี๋ยวถ้าไม่เสียเวลาเราไป reaction กันเลยครับผม ย่าย่า ความหมายดีมากเพลงนี้ ผมก็ไม่เคยฟังเหมือนกัน Yeah.
ในค่ำคืนที่โหดร้ายบ่มีผู้ใดมาดูแล นอกจากพ่อและแม่ที่เพิ่นคอยดูแลเฮาจึงแม่นตัวเพิ่นนั้นสิเฒ่าแต่ยังห่วงเจ้าเด้อคนดีลูกขอสัญญาเลยตรงนี้จะเป็นคนดีของพ่อและแม่สิตั้งใจทำงานจะเอาพ่อแม่เป็นแห่งใจเข้ามาทำงานในเมืองหลวงก็เจอผู้คนมากมาย But I never shy มีทั้งผู้ดีและมีทั้งผู้ร้ายมีทั้งผู้หญิงและมีทั้งผู้ชายทำมาค้าขายกันไปวันๆขอให้เป็นคนดีอย่าเป็นเลยคนโลเลจงภูมิใจที่เป็นอยู่อย่าเป็นเลยคนเสเพมันทำได้ถูกบ่ได้มันเป็นดังโหลดไม่แต่บางครั้งก็เก็บกดและฉันยังบ่เกเรลูกจะเป็นคนดีแบบนี้ก็สัญญาพ่อแม่เป็นต้นแบบลูกคนนี้ก็ศรัทธาไปทำงานอยู่ห่างไกลบ่เข้ามามีน้ำตาอย่าหลงลืมบุญคุณท่านดอกบิดาและมารดามีงานมีเงินแล้วก็ทำกันไปบ่เขาจะว่าโตจนแล้วก็เฮ็ดหยังบ่ได้ใช้ชีวิตที่ให้ค่าบ่ให้คิดจะสนใจและบ่สนไปสิว่าอนาคตไปจังใดคำสอนที่ท่านก็และยังเก็บยังจำมามันเลยไปคำก้อนเลยขึ้นลงไปในลามเข้มแข็งไปตลอดจนจะเป็นผู้นำทุกคำคืนยามจะนอนเธอคือเล่าเรื่องนิทานชีวิตคนงานจะบ่เคยกินของดีๆแต่ภูมิใจที่เป็นอยู่และภูมิใจสิ่งที่มีอย่าไปแค่คนทั้งโลกเพราะชีว่ามันบ่ดีซ้ำๆมันโลนก็แค่เพียงมีดนตรีเพราะสวัสดิ์ที่ได้มาและดวงตาที่เสียไปอย่าไปโทษโศกชะตาวาสนาจงภูมิใจถึงจะเป็นเพียงชาวนาบ่ให้ขอคิดของไผลูกขอโทษเรื่องผ่านมาที่พ่อแม่ต้องเสียใจเขาทุกคำที่เอาป้อนเข้าในปากล้วนแต่ผ่านความลำบากแล้วอยากจึงได้กินสิ่งบ่ดีอย่าไปเหตุอย่าประมาทอย่าหลงทำมันเด็ดขาดอันตรายที่ชีวิตในสังคมยังมีคนหลงอำนาจและอวดโตว่าสลาดเขาคิดว่าเป็นคิงในโลกนี้นั้นมีพบและก็จากก็แค่เพียงไปตลาดซื้อเหล้าขาวเข้ามาลิ้นในค่ำคืนที่โหดร้ายบ่มีผู้ใดมาดูแลนอกจากพ่อและแม่ที่เพิ่นคอยดูแลเฮาจึงแม่นตัวเพิ่นนั้นสิเฒ่าแต่ยังห่วงเจ้าเด้อคนดีลูกขอสัญญาเลยตรงนี้จะเป็นคนดีของพ่อและแม่สิตั้งใจทำงานจะเอาพ่อแม่เป็นแห่งใจเข้ามาทำงานในเมืองหลวงก็เจอผู้คนมากมาย
ว้าว ว้าว ว้าว
But I never shy มีทั้งผู้ดีและมีทั้งผู้ร้ายมีทั้งผู้หญิงและมีทั้งผู้ชายทำมาค้าขายกันไปวันๆ
เพื่อว่าเฮานั้นสิใหญ่ อีพ่ออีแม่เพิ่นเมื่อยส่ำใด เลี้ยงลูกเป็นสิบเพิ่นก็เลี้ยงจนใหญ่ มุดบ่ให้ไต่ให้บ่ให้ตอม คำเตือนที่แม่ เว้า เรื่องราวที่พ่อสอนเก็บเอามาเป็นดอกคำกลอน สอนใจว่าลูกอย่าเฮ็ดแต่สิ่งที่มันนั้นบ่ดีฮักใดในโลกนี้สิเท่าฮักที่ของพ่อและแม่ เพิ่นเลี้ยงเฮามาตั้งแต่ให้แอะแอ ตอบแทนเพิ่นแน่เด้อลูกเอ้ย หรือสิท่าให้เพิ่นนั้นจนเบิดลมดอกหายใจลูกๆทั้งหลายจึงสิคิดได้ในมือที่มันนั้นสายไปเฮ็ดกับเพิ่นในตอนนี้หรือสิรอให้เพิ่นจากไปแต่มันฮอดมือนั้นแล้วจะบ่ต้องให้ย้อนว่าคนตายเอาหยังไปบ่ได
ในค่ำคืนที่โหดร้ายบ่มีผู้ใดมาดูแล
้
นอกจากพ่อและแม่ที่เพิ่นคอยดูแลเฮาจึงแม้นตัวเพิ่นนั้นสิเฒ่าแต่ยังห่วงเจ้าเด้อคนดีลูกขอสัญญาเลยตรงนี้ จะเป็นคนดีของพ่อและแม่สิตั้งใจทำงานจะเอาพ่อแม่เป็นแห่งใจ เข้ามาทำงานในเมืองหลวงก็เจอผู้คนมากมาย
ว้า
But I never say มีทั้งผู้ดีและมีทั้งผู้ร้ายมีทั้งผู้หญิงและมีทั้งผู้ชายทำมาค้าขายกันไปวันๆ
ว้าว เพลงนี้ <laughs> ผมฟัง ผมฟังบางทีแบบ คือแบบมันตรงนะมันตรงมากเลยคือแบบ บางทีมันก็แบบเพลงเราฟังเพลงนะเราชอบคนฟังเพลงหลายคนนะเวลาเขาได้ฟังเพลงอะแบบบางทีเราเข้าใจถึงความรู้สึกนะแต่ว่า ไอ้เด็กคนนี้มันเก่งจริงๆนะครับผมโคตรเก่งเลย แล้วร้องดีมากอะคือเราร้องอะเราก็อินกับสิ่งที่เขาร้องมาด้วยนะแล้วก็ความหมายดีด้วยคำสอนของแม่อะไรประมาณนี้นะตบมือให้เลยครับ ขอบคุณมากนะครับผมที่แนะนำเพลงกันเข้ามาให้ผมได้ทำเป็น reaction นะครับผมถ้ามีเพลงอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมมาเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ